ขออภัยคนโสดณเดชน์เผยรัก 14 ปีญาญ่าหวานเหมือนเดิมเพิ่มเติมความผูกพันพร้อมเป็นสามีที่ดี ยิ่งใกล้แต่งยิ่งหวานสำหรับคู่รักคู่จิ้นณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาที่ล่าสุดก็เพิ่งฉลองครบรอบ 14 ปีไปหมาดๆโดยล่าสุดในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง 50 First Dates ที่ GDH 559 พระเอกหนุ่มก็ได้เปิดใจถึงผลงานชิ้นใหม่และอัปเดตเรื่องงานแต่งให้ฟังว่า ถามถึงคาแรคเตอร์ในเรื่อง 50 First Dates จะเหมือนหรือแตกจากกับเวอร์ชันเดิมไหม มันคือเรื่องใหม่เลยเวอร์ชันเก่าไม่ต้องไปดูแต่ว่ามันเป็นไอเดียพี่เมธธราธรให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยความเซอร์ไพรส์ของผมในเรื่องนี้คือพี่เมธให้ทุกคนมา read through พร้อมกันซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เพราะว่าพี่เมธอยากดูแอคชั่นความสดใหม่ของการที่นักแสดงได้สัมผัสกับบทกับคนอื่นผมไม่แน่ใจแต่กับตัวผมพี่เมธอยากเห็นตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมมากๆดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้และได้ร่วมงานกับพี่เมธอีกครั้งพรที่ขอในวันนี้คือขอให้มีความสุขในการทำงานในเรื่องนี้แค่นั้นเอง ภาพในหัวของเราตีความตัวละครนี้อย่างไร ภาพในหัวยังไม่มีครับถ้าได้รู้กันจริงๆคงจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้น เพราะในเวอร์ชั่นต้นฉบับผมก็ไม่ได้ดูแล้วโชคดีที่ยังไม่ได้กลับไปดูเพราะพี่เมธไม่ได้ให้กลับไปดูเขาให้คิดแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ งานแต่งก็ใกล้เข้ามางานหนังก็เริ่มที่จะถ่ายวางแผนอย่างไร หนังเริ่มถ่ายทำเดือนหน้าโลเคชั่นก็เป็นต่างจังหวัดการออกกองกับพี่เมธเป็นเรื่องที่สนุกมากเหมือนไปพักผ่อนเพอสังคัดพี่เมธก็มานั่งข้างๆแล้วเล่นมุกกันตลอดเวลาสนุก ด้วยตัวละครที่เราเล่นเขาเป็นอัลไซเมอร์เราทำการบ้านมาก่อนไหม มันไม่ใช่อัลไซเมอร์แต่จริงๆแล้วมันคือความบกพร่องในด้านความจำของตัวบุคคลนี้สิ่งที่เขาจำได้คือเรื่องเหตุการณ์ก่อนเกิดอุบัติเหตุหนึ่งวันอะไรประมาณนี้ความน่าสนใจของมันก็คือเขาอาจจะทำอะไรซ้ำๆจะมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเขา ทราบว่าโปรเจกต์ใหญ่มากกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับน้องมินนี่กับทางพี่ซูโม่กิ๊กและนักแสดงทุกคนด้วยได้กลับมาร่วมงานกับ GDH ก็รู้แหละว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆเพราะว่าพี่ไม่สลายเส้นชัดเจนมากๆเขาคงมีเวลาทำโปรเจกต์ชิ้นงานนี้มาค่อนข้างนานมากแล้ว ผมอยากเห็นเหมือนกันว่ารสชาติของพี่เมธในงานชิ้นนี้จะเป็นยังไง เรื่องนี้หลายคนยกให้เป็นภาพยนตร์รักแห่งปีเราคิดว่าแนวนี้เป็นทางของเราเลยไหม สำหรับตัวผมการที่ได้เปลี่ยนสไตล์การแสดงไปเรื่อยๆมันทำให้เรารู้สึกไม่จำเจอย่างล่าสุดเล่นเรื่องธี่หยดมันก็เป็นแอคชั่นแฟนตาซีเบาๆพอได้กลับมาเล่นเรื่องนี้มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งมันก็แตกต่างกัน ตอนนี้ต้องแยกร่างเลยไหมทั้งงานแสดงและเตรียมงานแต่ง ถึงขนาดต้องแยกร่างอย่างตอนนี้ผมถ่ายละครอยู่สองหัวใจโชคดีว่าตอนนี้ทำงานอยู่เฉพาะในกรุงเทพก็สบายตัวหน่อยพอถ่ายเรื่องนี้จริงๆแล้วระยะเวลาการถ่ายมันแค่ 20-30 คิวประมาณ2 เดือนก็น่าจะเสร็จหมด มันจะกระทบกับแผนงานแต่งไหม ไม่เพราะ plan ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะรับงานช่วงไหนเราจะแจ้งไว้ก่อนว่าปีหน้า เราจะมีงานแต่งนะถ้าเกิดคนที่ติดต่อมาเขารู้สึกไม่สะดวกไม่สบายใจคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานถ้าอยากรอก็รอถ้าเกิดเขารอไม่ได้เขาก็ไปพิจารณาคนอื่น กำลังจะแต่งฮอตมาก ยิ่งจะแต่งงานแล้วรายจ่ายยิ่งเยอะครับงบประมาณงานแต่งบานไหม เราพยายามควบคุมงบไม่ให้งบประมาณบานครับเราพยายามควบคุมทุกอย่างให้มันสมเหตุสมผลเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเอาพอดีย่าจะเป็นคนคุมผมมากกว่าในเรื่องงบประมาณเพราะผมมีความแบบจัดไปเลยเขาก็จะบอกว่าใจเย็นใจเย็นนะเราต้องคิดถึงตรงโน้นตรงนี้ด้วย ในการจัดงานแต่งงาน3ที่เราหนักใจในที่ไหนมากที่สุด มีกังวลในทุกอันทุกอย่างมันไม่ได้เรียบร้อย 100% ขนาดนั้นมันยังอยู่ในขั้นตอนเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นที่นอร์เวย์เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราเคยชินมันต้องมีการเดินทางไปเราต้องจัดระบบให้ลงตัวที่สุดแขกที่ไปเราก็ไม่ใช่ว่าจะให้เขาไปรอแบบงงๆเราก็ต้องดูแลทุกคนให้ดีที่สุดส่วนขอนแก่นกับกรุงเทพผมว่ามันง่าย 3ที่ขนาดงานเล็กใหญ่ต่างกันไหม ถ้าวัดจากจำนวนแขกแตกต่างกันครับแต่ถ้าเกิดวัดตามความสำคัญหรืองานเท่ากันหมดครับแต่หลักคืองานแต่งที่นอร์เวย์อันนี้สำคัญที่สุด ไปงานแต่งที่นอร์เวย์ต้องเช่าเครื่องบินเหมาลำไหม ไม่แลกไหมครับหัวเราะเพื่อนก็จัดการกันเองครับส่วนคนในบ้านเราก็พยายามแลกไม่เอาประหยัดได้ก็ประหยัดครับ ใกล้แต่งงานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มันก็ตื่นเต้นแต่ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือกังวลอะไรผมต้องหล่อที่สุดอยู่แล้วครับวันนั้น คู่เราคบกันมา14 ปีแล้ว14 ปีที่มั่นคงมองย้อนกลับมันแป๊บเดียวเองครับเราได้นั่งคุยกันมันผ่านไปแป๊บเดียวเองดีใจครับมันมีความสุขมากหลายอย่างมันตามขั้นบันไดมาเรื่อยๆจนโอเคปีหน้าเราแต่งงานกันแล้วเราก็หวังว่าปีต่อๆไปมันก็จะมีแต่เรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้นและมีความสุขผูกพันกันลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆญาญ่าประกาศแล้วว่าปีหน้าจะเป็นภรรยาของพี่แบร์แล้ว เธอเสร็จฉันแน่หัวเราะเราก็ได้เป็นสามีตามกฎหมายเราก็ต้องเป็นสามีที่ดีสามีที่หล่อเรื่องนั้นเปลี่ยนไปตามวัยครับ ซ้อมเรียกภรรยาไว้รอหรือยัง ไม่เคยนะครับมันเขินอยู่นะ คิดว่าถ้าเรียกเมียจ๋าจะเขินไหม ไม่เคยเรียกแบบนั้นเคยเรียกแต่ที่รักคิดว่า หลังจากแต่งงานแล้ว เราก็คงจะเรียกกันแบบเดิมที่เราเรียกกันมาเอาไว้ตอนง้อก็ได้ครับดูจะเหมาะสมกับคำนี้ที่สุดแล้วผมคิดว่าตอนเรียกเขาคงทำหน้างงๆเป็นอะไรแปลกๆสำหรับเราวันแรกกับวันนี้14 ปียังรักเหมือนวันแรกไหม มันไม่เหมือนวันแรกครับอย่างที่บอกว่าความผูกพันความแน่นแฟ้นมันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มองเห็นชีวิตด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆมันอธิบายไม่ถูกคนโสดขอโทษทีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น